ท่องกาแล็กซี่กับพี่ไทยคม
อุ๊ยเจอแล้วดาวเหนือ
ใช่ เป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวหมีเล็ก นี่ไงนนก็กลุ่มดาวหมีใหญ่ ส่วนนี่ดาวชาละวัน
เหมือนจระเข้ในนิทานพื้นบ้านไทยเลยแฮะ
ใช่เลยละ เดิมดาวนี้ชื่อดาว สี่สิบเจ็ด หมีใหญ่ เพราะอยู่ในกลุ่มดาวหมีใหญ่ หรือที่คนไทยเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้ ถูกค้นพบในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สหพันธ์ดาราศาสตร์สากล เปิดโอกาสให้หลายประเทศช่วยกันตั้งชื่อ ผลปรากฏว่าชื่อชาละวันที่คนไทยเสนอ ชนะโหวตจากทั่วโลก
ดาวชาละวันเลยกลายเป็นดาวฤกษ์ที่มีชื่อสามัญสากลเป็นภาษาไทยดวงแรกในจักรวาล ว้าว สุดยอดไปเลย